คุณสงสัยใช่ไหมครับว่าการเปลี่ยนชื่อ Facebook ส่วนตัวเนี่ยมันเปลี่ยนตรงไหนนะครับครูรู้นะครับว่าหลายคนเนี่ยชอบจิ้มผิดกันหลายรอบกว่าจะหาปุ่มนั้นเจอเนี่ยยากเหลือเกินนะครับแล้วครูจะมาช่วยกำจัดข้อ กังวลแล้วก็ข้อผิดพลาดตรงนั้นนะครับซึ่งครูก็เคยเป็นมาเหมือนกันนะครับกับหลายๆคนมาเดี๋ยวครูจะบอกนะครับใครสงสัยไม่เข้าใจและหาไม่เจอจริงๆ ตามครูมาเลยนะเอาปัจจุบันนะครับวันนี้เนี่ยเดือน สิบ นะครับผมของปี สองพันยี่สิบสอง เขาเปลี่ยนกันยังไงนะมากันเลยนะครับเพื่อนๆตามมา ก็อันดับแรกนะครับให้ทุกคนเข้าแอป Facebook กันเนาะเราต้องการจะเปลี่ยนชื่อ Facebook ส่วนตัวกันเราก็ไม่ต้องการให้มันแบบ หาไม่เจออีกแล้วนะทุกคนตามครูมาเลยนะครับเข้าในแอป Facebook กันเลย หลังจากนั้นนะครับให้คุณแตะคำว่าเมนูด้านล่างนี้นะครับที่มุมขวาล่างเนี่ยที่มีขีดสามขีดแตะลงไปนะครับก็ตรงนี้เนี่ย Facebook ส่วนมากเนี่ยของทุกคนจะเป็นเวอร์ชันใหม่กันแล้วเนาะก็ถ้าเกิดคุณเนี่ย ยังไม่ขึ้นชื่อตรงนี้ของคุณเป็นชื่อ Facebook ส่วนตัวคุณต้องเปลี่ยนก่อนนะ เพราะบางครั้งชื่อตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นชื่อเพจได้ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณต้องการจะเปลี่ยนชื่อ Facebook ส่วนตัว ตรงนี้เนี่ยหลังจากที่คุณกดคำว่าเมนูแล้ว มันต้องขึ้นเป็นคำว่า Facebook ส่วนตัวชื่อ Facebook ส่วนตัวของคุณก่อนโอเคปะถ้าเป็นชื่อ Facebook ส่วนตัวของคุณแล้วให้คุณแตะที่เครื่องหมายฟันเฟืองอ่าแตะลงไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้คุณแตะคำว่าข้อมูลส่วนตัว หลังจากนั้นแตะคำว่าชื่อ เห็นป้าทุกคนแค่นี้นะครับ คุณก็สามารถเปลี่ยนชื่อ Facebook ส่วนตัวของคุณได้แบบง่ายๆ แล้วก็ไม่ต้องหลงทางกันแล้วทุกคนคุณมั่นใจนะครับว่าคุณคงกดผิดกันหลายครั้งนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยครูมาช่วยจับมือแล้วกุมมือคุณแล้วนะว่า พี่ครับไม่ต้องผิดอีกแล้วนะ ดังนั้นนะครับใครฟังรอบแรกไม่เข้าใจหรือกดไม่เป็นนะครับ ก็ฟังให้หลายรอบนะ หรือคุณก็ปิดหูปิดตานะครับออกไปได้นะครับปิดตาไม่ได้ เปิดตาแล้วก็ปิดหูแล้วก็กดตามที่ครูบอกได้เลยนะครับแน่นอนนะครับว่าคุณทำได้โอเคปะไปลองดูนะ เห็นไหมเพื่อนทุกคนวิธีการเนี่ยไม่ยากเลยนะครับก็อาจจะงงสับสนนิดนึงเพราะครูก็เป็นเหมือนกับทุกคนนะครับครูจะไม่บอกว่ามันไม่ยากนะครับถ้าวันแรกเราเริ่มต้นทำใหม่ๆดังนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยคือมันมันเป็นเรื่องปกติที่จะกดหาแล้วไม่เข้าใจว่ามันอยู่ตรงไหนเนาะก็ กดตามที่ครูบอกทำได้แน่นอน ไม่ต้องมาเสียเวลาคิดเองนะครับครูคิดมาให้แล้วนะครับคลิปนี้บอกคุณชัดเจนแล้วว่าวิธีการเปลี่ยนชื่อ Facebook ส่วนตัวก็ไปเปลี่ยนเอาแล้วกันนะ ส่วนใครนะครับชอบความรู้แนวจับมือสอนทำออนไลน์บอกทีละขั้นทีละตอนแบบนี้ว่ากดปุ่มไหนทำยังไง เริ่มยังไงดี และหาไม่เจอกันนะเดี๋ยวครูจะมาทำคลิปเยอะๆอยู่แล้วนะครับแล้วคุณติดปัญหาอะไรก็พิมพ์บอกครูได้นะครับส่วนใครถูกใจเห็นคลิปนี้แล้วมันแบบ มันดีจังเลยอ่ะเขาครูหาไม่เจอมานานแล้วค่ะครูมาช่วยพี่เหลือเกิน ก็คุณก็สามารถเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์ กดบันทึกไว้กับครูได้นะครับ ก็มันก็ช่วยให้แบบเพื่อนคุณที่เขาไม่รู้เรื่องนี้จะได้หาปุ่มเจอเนาะยังไงวันนี้ครูก็ขอไปก่อนครับ ก็รักทุกคนมากๆนะ ส่วนใครแบบว่า ติดปัญหาเรื่องการทำออนไลน์นะอยากจะเริ่มทำออนไลน์จริงๆ แล้วคุณไม่เข้าใจว่าจะเริ่มยังไง แล้วก็กังวลแล้วก็กลัวเหลือเกินเนี่ยแล้วอยากต้องการทางเร่งด่วนเพราะคุณรู้แล้วว่าการมาทำออนไลน์เนี่ยมันช่วยให้คุณได้เงินเยอะขึ้นมากเท่าไหร่เพราะว่าถูกไหมเพื่อนๆเราทำการตลาดเป็นคนเห็นธุรกิจเราเยอะโอกาสที่เราจะขายของก็มีเยอะมากขึ้นนะครับใครสนใจอยากเจอตัวครูแบบหนึ่งวันเต็ม แล้วก็มีแนวติดตามผลด้วยเนี่ยสามสิบวัน ก็มาเจอครูได้ที่คอร์สจับมือสอนทำออนไลน์นะ แล้วเดี๋ยวครูเนี่ยจะช่วยเหลือคุณ ใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมก็ทักไปหาทีมงานที่ ไลน์ แอท krusamn ยังไงวันนี้ครูขอไปก่อนนะครับ ก็รักทุกคนมากๆนะ ไปแล้วบ๊ายบาย